ค่ะ มาเจอกันอยู่นะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางนะคะ <coughs> 3ฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทุกคน รอบที่ผ่านมานะคะฮานอยของเรานะคะ รอบที่ผ่านมานะ เอาไปไหนละ มา พิเศษมาคือมาบนล่างนะคะ ถ้าใครรูดนะ เราฟันสีให้แล้วนะคะ ปกติคือหลุดนะทุกคน ปกติคือหลุดนะคะ แล้วก็ VIP ก็มานะคะ มาเน้นนะคะเอามานี่นะ เนี่ยปากกาสีชมพูแล้วแบบ ดูไม่สวยงามเลยอะแต่เด่นนะ เด่นชัดอยู่ แต่ว่าชอบสีเหลืองมากกว่า ก็ไปหาเวลาไปซื้อก่อน ไม่ได้ไปใส่เลยพี่น้อง อยู่ที่เดิม บายยาอ่ะ หนูมาแบบมืดๆเลย เพราะว่าหนูจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวลงให้ก่อน พรุ่งนี้จะได้แบบไม่ต้องลง ไม่ต้องเสียเวลาเยอะเนาะ เดี๋ยวทำไม Facebook หนูเตือนอย่างเงี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เอ๊ะมา อ่ะวิ่งลุยกันเลยนะ แบบพรุ่งนี้ก็มีสีนะทุกคน 3ฮานอยนะคะ วิ่งรูด แอะปากกาไม่ออกอีกแล้วหมดแล้วเนี่ย ฟันหนึ่งนะคะ ให้หนูเจาะให้เลย13 14 17 34 34 37 47เธอมาแล้วแต่เธออยู่ในสูตรนะ10 06ค่ะ 06 03อะไรพี่ 70 เด่น0เด่น04นะทุกคนเด่น04นะคะ04 04แล้วทุกคนกัน16ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวหนูจะวินให้ วันนี้มีเลขวินอยู่ คือมันวิน6ตัวอีกแล้วอะ
ทำไม
ที่จริงมันมีเลขแค่4ตัวนะแต่ว่าเราอยากให้วิน6ตัว เผื่อใครชอบวินนะ เอ้ย แต่หนูวินให้นี่เกือบหมดแล้วนะแต่ว่าแค่เพิ่มแค่ไม่กี่ตัวแค่นั้นเองให้ทุกคนวินเองนะ เดี๋ยวจะบอกว่าเลขเราเยอะ คือใครชอบวินก็วินใครไม่ชอบวินก็ไม่ต้องวินนะคะ ตามเล่นตามสูตรของเรา
ได้ เสื้อวงพี่เสื้อวง
เล่นตามสูตรของเราได้นะคะ เด่น04ใช่ไหม0ก็03 06 09
ในของ
อันนี้วิน เด่น0ก็03 06 09นะคะ4ก็40 43 47นะ
เก่าๆอเมริกาวงล็อกอ่ะ
อ่าฮะ
ยากมากอะไรบ้างอ่ะ คิดมาก
เธออยู่ในสูตรนะ มองข้ามเธอไม่ได้ละ16อ่ะโอ้ย
เสื้อวง
ฟัน1นะทุกคนฟัน1นะคะปากกาดูสิ ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ คน
ไม่ใช่แล้วความจริงมันต้องมีรูแล้วนะ รูเหมือนไอ้ รูบุหรี่เปล่ารูแม่งตาแตกอ่ะ
06 17
ไปแน่นอน
14 37 13โอเค37ตัวนี้ อ่ะ ประมาณนี้ใครชอบก็ตามนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ